สวัสดีครับ เอ
ตอนเช้านะจะเก็บไข่ให้หมดเลย เดี๋ยวรีบไปสัก8 โมง ไม่ใช่มันยังไม่มาหรอก ก็ถ่ายกับคนอื่นไง ไม่เพราะอะไรป้าผิวโทรม แล้วพอเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปทำงานเดี๋ยวจบกันไปถ่ายรูปให้เรียบร้อยแต่ตอนนั้น เออ เออเออเออ กระทงตาบวมอ่ะ ใส่แว่นตาบวม แล้วใส่ด้วยพี่ ใส่ไม่น้อยหน้า ใส่ใหญ่กว่า นี่รองเท้าเนี่ยรองเท้าใครไปอ่ะ ใส่เป็นแบบ หลังรถเดี๋ยวไปดู ไอ้นี่มั้ย คอแล้วแบบรัดรัด ได้ได้แอดด้าไป แต่ว่าไม่ต้องเอา ไอ้ ขยะ เอาไป
ง่ายๆมาบอกว่าสมมติว่าถ้าการใช้งานมีปัญหาเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะช่วยตัวเองได้ก่อนก็คือเราลองปิดเราเตอร์นะคะ ปิดแล้วก็นับ1ถึง30ในใจไม่ต้องนับเสียงดังนะคะ เดี๋ยวที่บ้านงง นับไป 30 วินาทีเนี่ยนะคะ แล้วเราลองเปิดใช้ใหม่ มันจะมีโอกาสที่มันจะกลับมาใช้เหมือนเดิมได้นะคะ ก็เป็นเกร็ดฝากไว้ในช่วงหน้าฝนนี้ แล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขวันนี้กับกิจกรรมสนุกๆนะคะ น้อง AF 3 คนรอที่จะมาสร้างความสนุกสนานให้เราด้วยกันอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ